ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูอะไรหน่อยนะครับ คันนี้เวฟร้อยสิบไอ นะครับปีสองพัน สิบสาม สิบสี่นะครับ คันนี้มาฟิตเครื่องเนาะ มาทำเครื่องใหม่ ทำเครื่องเสร็จแล้ว ก็เลยจะรีเซ็ตระบบนะครับ ทำเครื่องเสร็จก็จะ รีเซ็ต อี ซี เอ็ม นะครับ พอเปิดสวิตช์ขึ้นปื๊ด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน คือการ ทำลูกแหวนใหม่ผมจะรีเซ็ต กล่องใหม่อยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผู้ชมคอยดู รอสักครู่ ก็บอกให้โปรดรอ เอ่อจะมีเสียงรถแทรกหน่อยนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ช่วงเวลาทำงานนะครับ รถก็จะเยอะหน่อย รอไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่แล้วแหละอย่างเงี้ย รอนานไปนะครับ คือ มันไม่อ่าน เครื่องผมไม่อ่านกล่อง นะครับ เชื่อมต่อไม่ได้ ปิดสวิตช์ อาจจะเป็นที่เครื่องเราหรือเปล่า นะครับ หรือเครื่องผมการปฏิบัติการมันไม่ดี ระบบปฏิบัติการปฏิบัติการไม่ดีหรือเปล่าที่มันไม่อ่านนะครับ เราเล่นแมนนวลดีกว่า เรามาดูแมนนวลนะครับ กดไปที่การเชื่อมต่อไว้ แล้วคอยดูไฟสีส้มนะครับท่านผู้ชม เปิดสวิตช์ปื๊ด อ้าว ไฟสีส้มมันไม่ค้างนะครับ มันไม่กระพริบนะครับ แบบนี้น่าจะไม่ใช่เครื่อง ไม่ใช่ที่เครื่องผมแหละ น่าจะเป็นที่กล่อง นะครับ ไม่เป็นที่สายไฟก็กล่องนะครับ ผมก็เลยรื้อดูนะครับ คือมาทำให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดู โอ้โห ภาพไม่ชัดเลย อ่ะ เดี๋ยวบอกเลย กล่องเขาเปลี่ยนมานะครับ นี่คือข้อเสียของ กล่องเทียมนะครับ นี่คือข้อเสียของกล่องเทียม กล่องเทียมมันจะรีเซ็ตไม่ได้นะครับ บางทีอ่านค่าได้นะครับ อ่านค่าได้ เสียบเครื่องแล้วอ่านค่าได้ แต่รีเซ็ตไม่ได้ รีเซ็ตระบบใหม่ไม่ได้นะครับ นี่คือข้อเสียเขานะครับ แต่ข้อดีของเขาคือถูกครับ ใบละ สามสี่ร้อยนะครับ ข้อดีคือถูกครับ ข้อเสียคือรีเซ็ตไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันมี อะไรเกิดขึ้นมาเรารีเซ็ตใหม่ให้มันมา เป็นระบบเดิมไม่ได้นะครับ ให้เป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ นี่คือข้อเสียเขา แต่ถ้ามันใช้ดีก็ใช้ไปครับ แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา ถ้าเกิดมันมีการ ฟ้องเหมือนกล่องเดิมอ่ะเหมือนกล่องแท้น่ะนะครับเราจะ reset ระบบไม่ได้นะครับ แต่ก็ตามทุนครับท่านผู้ชม เนาะ อะไรทุกตัวนะครับบางทีช่างเขาก็ไม่ได้อยากจะใส่ของถูกให้นะครับ แต่ต้องตามทุนลูกค้านะครับทุนลูกค้าบางคนทุนไม่ถึงนะครับเราก็ต้องใช้แบบ ของเทียบก่อนของเทียมก่อนนะครับ ช่างนะอยากได้แต่ของดีๆใส่ให้ลูกค้าแหละแต่ลูกค้าบางทีเขาก็อย่างว่าเลยครับ กำลังทรัพย์ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ถ้าลูกค้าเขา ระบุมาว่าเทียบก็คือเทียบนะครับ เราจะเขาบอกว่าให้เอาของถูกใส่แต่เราไปซื้อของแพงใส่ก็ไม่ไหวนะครับมันเข้าเนื้อเรานะครับอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แต่ลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าของเทียมยังไงก็คือของเทียมนะครับ อาจจะใช้ได้ไม่นานเหมือนของแท้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะไม่ reset นะครับคันนี้ก็คงจะไม่ reset แหละเพราะมันรีไม่ได้เนาะ รีไม่ได้เราจะไปรียังไง ก็จะประกอบ ส่งลูกค้าเลยก็ สตาร์ทติดง่ายนะครับใช้ได้ปกติ ไม่มีปัญหา ในระยะนี้นะครับแต่ระยะยาวไม่รู้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเครื่องมันฟิตระบบมันดีมันก็ วางเท้าลงมันก็ติดแล้วครับพวกเวฟนะครับถ้าไม่ได้ถอดตัวรถกำลังอัดออกนะ หรือไม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแคมซิ่ง ถ้าเป็นรถเดิมๆในรถก็สตาร์ทง่ายนะครับ เสียงเครื่องเงียบกิ๊บนะครับ อาจจะได้ยินเสียงหัวฉีดออกมาบ้างเต๊บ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  หัวฉีดก็น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วรถมันนานแล้วเนาะ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไรมาบ้างแหละนะครับ เนี่ยครับกล่องเทียบมันจะเป็นอย่างนี้กล่องเทียมอ่ะ บางทีมันก็ได้บางกล่องมามันเร่งไม่ติดมือบางทีเวลา เรา เดินเบาไว้แล้วมันก็ค่อยๆลงค่อยๆลงเองเนาะ ก็ของดีตามราคาครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ แนะนำให้ดูแค่นี้นะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ